น้องทุกคนเลยวันนี้เราพามากินไดฟูกุรวมรสกันนะครับผมในราคา สามสิบห้า บาทนะครับผมนี่เดี๋ยวเราซื้อไปฝากน้องดีมา นี่ไส้
แป้งนุ่มมาก
นี่โอ้โหไส้เต็มพิกัดเลยครับน้องๆ
อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยทั้งสามไส้เลย แป้งนุ่มมาก หอม